นี่นะคะเราก็จะมาแนะนำแบรนด์ Dakasi ค่ะ เป็นแบรนด์ชานมไข่มุกนั่นเองนำเข้าจากประเทศไต้หวันนะคะ ใช้วัตถุดิบนะคะ คุณภาพที่สูง สูตรเฉพาะของแบรนด์มีเมนูหลากหลายค่ะ ขยายสาขาได้ไวมาก สร้างแบรนด์แข็งแกร่งด้วยค่ะ เพราะว่าโลโก้น่ารักมาก packaging ดึงดูดลูกค้า มีการตลาดที่ดีในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงานนะคะ จะเป็นรูปน้องดาว มีระบบแฟรนไชส์ค่ะ ปรับตัวเข้ากับยุคดิจิทัล มีบริการ Delivery ผ่านแอปต่างๆ วันนี้เราก็จะมานี่นะคะ ชานมวิปชีสน่ากินมาก เมนูมีให้เลือกเยอะมากค่ะ วันนี้ไปที่สาขาเกตเวย์ วันนี้ก็ได้กินชานมไข่มุกนะคะ หวาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออร่อยมากทุกคน อันนี้นะคะ หน้าร้านก็จะบรรยากาศน่ารักแบบนี้เลย โมเดลของธุรกิจนะคะ แกนหลักเลยก็จะมี สาม โมเดลนะคะ ก็จะมี หนึ่ง Markup Model ค่ะ ตั้งราคาขายเครื่องดื่มที่สูงกว่าต้นทุนวัตถุดิบนะคะ สอง จะเป็นระบบแฟรนไชส์นะคะ ขยายธุรกิจผ่านระบบแฟรนไชส์ให้ผู้ประกอบการลงทุนนะคะ เปิดร้านภายใต้แบรนด์ Dakasi นะคะ สาม จะเป็น Advertising Model นะคะ ใช้โซเชียลมีเดียค่ะ ทำการตลาดออนไลน์ในการโปรโมทแบรนด์นะคะ การใช้ TikToker Facebook โปรโมทเพื่อเพิ่มการรับรู้และดึงดูดของลูกค้าค่ะ แกนหลักนะคะ ช่วยให้แบรนด์เติบโตและขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่อง ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการใช้เทคโนโลยีค่ะ ของแบรนด์นะคะ ก็จะมีการเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้านะคะ โดยใช้ระบบ พี โอ เอส ค่ะ Point of Sale นะคะ บันทึกยอดขายในแต่ละวันนะคะ แล้วก็เมนูในแต่ละช่วงเวลา ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลยอดขายจากช่องทางแอปสั่งอาหารค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะรวบรวมข้อมูลจากบัตรสมาชิกค่ะ Member ของลูกค้านะคะ ดูพฤติกรรมซื้อของของลูกค้าแต่ละคนค่ะ ก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ใช้ point ในการแลกท็อปปิ้งฟรีหรือว่าเป็นส่วนลดในการซื้อครั้งถัดไปของคุณลูกค้าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการใช้แอป Delivery นะคะ ที่ทำให้ยอดขายของ Dakasi พุ่งนะคะ เพราะว่าทางแบรนด์ชอบจัดโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปดูกันเลย ต่อไปนะคะเป็นผลลัพธ์การเติบโตทางโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะใช้เป็นแพลตฟอร์ม TikToker ค่ะ ใช้แพลตฟอร์ม TikTok นะคะ ในการลงคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้านะคะ อย่างเช่นการทำคอนเทนต์ชงเครื่องดื่ม หรือการใช้อินฟลูเอนเซอร์นะคะ มารีวิวสินค้าเพื่อดึงดูดใจลูกค้ามากขึ้น ไปลองชมกันเลยค่ะ เราก็จะมาสรุปผลลัพธ์นะคะ จากการใช้เทคโนโลยีนะคะ เพิ่มยอดขายจากออนไลน์นะคะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ลดต้นทุนแรงงานด้วยระบบสั่งออนไลน์นะคะ ขยายฐานลูกค้าได้กว้างขึ้น เห็นแบบนี้แล้ว อย่าลืมไปอุดหนุนแบรนด์ Dakasi ด้วยนะคะ